บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติเชตะวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสะมารทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคีวาวิสังวาสัทถังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอาสามุระโหกาลังกโรติอุตริงอปติ อปติวิชันโตพรัมมะโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารทายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการิหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหรันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหรันตุติอิเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตหาการิหิ โอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทธิโยอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอนัริยาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหรันตุติ อิเมหิสัตหาการิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชา อนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิทัสหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะ ปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุ มาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ อัตหาการิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทปริยุทธาเนหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน